สรุปผลการปฏิบัติงานประเมินพนักงานราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนางอัญชลีสุขเกต ครูศูนย์การเรียนรู้ ข้อมูลทั่วไป นางอัญชลีสุขเกต ครูศูนย์การเรียนรู้ รับผิดชอบพื้นที่สกรระดับตำบลบ่อเวร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขลุง ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศ หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของตำบลที่รับผิดชอบ ได้แก่ สกรระดับตำบลบ่อเวร เลขานุการตำบลตกพรม ตำบลวังสรรพรส ตำบลมาบไพร ตำบลตอกนอง และตำบลซึ้ง หนึ่งจุดสอง ข้อมูลผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ จำนวน สามสิบห้า คน หนึ่งจุดสาม ข้อมูลภูมิปัญญาภาคีเครือข่าย เป็นภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรมของการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้ตลอดชีวิต หนึ่งจุดสี่ ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ ได้แก่วัดเขาทอง วัดโชคดีและวัดบ่อเวน ศูนย์การเรียนรู้สวนป่าไผ่ วัดมาบไพโภชนาราม มีการจัดประชุมเวทีประชาคมเพื่อนำความต้องการของประชาชนมาวางแผนบริการจัดการ ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดการทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน หนึ่ง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน สอง มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา สี่ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ห้า มีการสรุปและรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ สามจุดหนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ สามจุดสอง จัดทำข้อมูลลงทะเบียนใน ดี เอ็ม อาร์ เอส มีทะเบียนผู้ไม่รู้หนังสือลืมหนังสือ รายชื่อผู้เรียนหลักสูตรการรู้หนังสือไทย สถานที่สอนบ้านเลขที่ ยี่สิบสาม บ้านมาบชุมเห็ด หมู่ที่ หก ตำบลบ่อ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี สามจุดสาม มีการจัดทำแผนการสอน สามจุดสี่ มีการจัดทำบันทึกหลังสอน สามจุดห้า ชิ้นงานของผู้เรียนไม่น้อยกว่า สาม รายการ สามจุดหก มีการจัดทำปฏิทินการจัดการเรียนการสอน สามจุดเจ็ด ผู้เรียนเข้ารับการประเมินไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ สามจุดแปด ผู้เข้ารับการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมินไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ สามจุดเก้า มีบันทึกผลการติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สามจุดสิบ บัญชีลงเวลาผู้เรียน และ สามจุดสิบเอ็ด บัญชีลงเวลาปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ มีจำนวน สามสิบห้า คน เข้ารับการประเมินจำนวน ยี่สิบ คน ผ่านการประเมิน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ไม่ผ่านการประเมิน ห้า คน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรม โครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตาม หนึ่ง โครงการฝึกทักษะอาชีพการทำฝาชีประยุกต์จากเส้นหวายเทียม สอง โครงการพัฒนาอาชีพการทำขันโตกจากเส้นหวายเทียม สาม โครงการพัฒนาอาชีพการทำเปจากห่วงผ้า สี่ โครงการฝึกอบรมทักษะชีวิตด้านการป้องกันไข้เลือดออกและการทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง ห้า โครงการศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร หก โครงการอบรมเกษตรพอเพียงประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล บ้านหนังสือชุมชนตำบลบ่อเวรมีจำนวนสองแห่ง หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านบ่อเวรหมู่ที่สอง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านโชคดีหมู่ที่สี่ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านโชคดีหมู่ที่สี่ โรงเรียนบ้านเขาทอง และมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวนสองคน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการสุขภาวะดี ชีวีมีสุข สกรระดับอำเภอขลุง โครงการมหกรรมวิชาการ เปิดโลกการศึกษา โครงการ To be Number One เสริมสร้างสุขภาพใจ สุขภาพกาย ต้านยาเสพติด โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอขลุง แลกเปลี่ยนประสบการณ์โลกกว้างสวนสมุนไพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดระยอง ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หนึ่ง ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษา สอง โครงการประชุมชี้แจงสร้างการรับรู้การใช้หลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม โครงการพัฒนาการเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดจันทบุรี สี่ โครงการสุขภาวะดี ชีวีมีค่าพัฒนาด้วยคุณธรรม สู่นักศึกษาสกรระดับอำเภอขลุง ห้า กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือสื่อ หก โครงการฝึกทักษะอาชีพ การทำเปจากห่วงผ้า เจ็ด โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ แปด โครงการประชุมชี้แจงแนวการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด เก้า โครงการรักโลก รักชีวิต รักสิ่งแวดล้อมสกรระดับอำเภอขลุง สิบ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สิบเอ็ด โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างสรรค์นวัตกรรมสื่อยุคใหม่ ด้วยพลังปัญญาประดิษฐ์ พลิกโฉมการผลิตด้วยนวัตกรรม เอ ไอ สิบสอง เข้าร่วมจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์จากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สิบสาม โครงการอบรมเกษตรพอเพียงประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล สิบสี่ โครงการมหกรรมวิชาการเปิดโลกการศึกษาสกรจังหวัดจันทบุรี ตัวชี้วัดที่ เก้า งานที่ได้รับมอบหมาย การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ปฏิบัติงานแทนหัวหน้าสกรระดับตำบลบ่อเวร ปฏิบัติหน้าที่ครูอาสาสมัคร นิเทศการเรียนการสอนสกรระดับตำบลตอกนอง การเรียนรู้ตลอดชีวิต รณรงค์และส่งเสริมการอ่านสกรระดับตำบลและบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านโรงเรียนวัดเขาทอง งานการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง โครงการฝึกทักษะอาชีพการทำฝาชีจากเส้นหวายเทียม โครงการฝึกทักษะอาชีพการทำขันโตกจากหวายเทียม โครงการพัฒนาอาชีพการทำเปลจากห่วงผ้า กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมจิตอาสา Best Practice การทำฝาชีประยุกต์จากเส้นหวายเทียม ชื่อเจ้าของผลงานนางอัญชลีสุเกต สกรระดับตำบลบ่อเวร ตามจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดเน้นที่ ห้า ขยายโอกาสในการเข้าถึงการบริการการศึกษาและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ปัจจัยความสำเร็จ ประชาชนให้ความสนใจในการทำเป็นอาชีพเสริม ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย และได้รับการสนับสนุนวัสดุฝึกจากเทศบาลตำบลบ่อเวร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ